สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อเพื่อนฉันเป็นเปรตจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยเฮ้ย นี่แก ไปบ้านหนองบุ้งกันไหม หนอนบุ้งเหรอ ใช่ใช่ใช่ เออว่ะ ไม่ได้ไปนานเลย ไปกันเถอะปะไปเยี่ยมเพื่อนซะหน่อย เฮ้ย แต่ว่าเราต้อง เรายังไม่ได้บอกเพื่อนล่วงหน้าเลยนะว่าจะไปบ้านอะไม่เป็นไรหรอกไปเซอร์ไพรส์ เฮ้ย แกก็ได้เนาะ ฉันรู้เลยว่าจะไปแกล้งมันน่ะ แม้อยู่แล้ว เดาใจฉันออกจริงๆเลยนะเนี่ย อ้าวทำไมฉันจะเดาไม่ออกล่ะ อยู่โรงเรียนแกก็แกล้งมันสารพัดซุกดิบ ฮะ เออ นั่นแหละ แกก็แกล้งเพื่อนสารพัด หาแต่แนวแกล้งเพื่อน มีแต่แนวไม่ดี เฮ้ย แต่ตอนนี้ฉันก็ปรับตัวได้นะเว้ย เออ จะรอดูหน้าว่าจะปรับตัวได้จริงหรือเปล่า หรือบ้าแล้วก็แกล้งฉันประจำ แหม แกนี่ก็นะ ไปเร็วๆเข้ามา เค เดี๋ยวตามไป ยายหนอนบุ้งเซอร์ไพรส์เฮ้ย ตกใจหมดเลย เช็ดบ้านอย่างมินิมอลน่ะ ก็แน่นอนบ้านฉันไม่ใช่บ้านแก เฮ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ มีแต่แนวแกล้งฉันเนาะไม่ลอกแกล้งฉันอีกเหรอเนี่ย เอ้าไม่ได้จะมาแกล้งมาเซอร์ไพรส์ไง ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะหนอนบุ้ง เออไม่ได้เจอกันตั้งนาน ดีแล้วที่ ดีแล้วที่ไม่ได้เจออ่ะ ถ้าเจอหนักกว่านี้ เอ้า ไม่ดีใจเหรอ ไม่ดีใจหรอก คนแกล้งฉัน ใครจะไปดีใจด้วยอ่ะ แต่ว่าคนที่ไม่ได้แกล้งก็มานะ แพลวมาปะ มามามา เออฉันกำลังทำกับข้าวพอดีเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้พวกแกกินละกันนะ เคเลย หาที่นั่งกันเร็วๆทุกคน จองจับจองที่นั่งกันเร็ว เร็ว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  ฉันนั่งตรงนี้แล้วกัน อืม นั่งไปสิก็ได้ว่า ไล่ก็ไปเว้ย ไม่ไปกันเหรอพวกแกน่ะ ฉันบอกให้แกไปคนเดียว แต่แต่แกบอกว่าพวกพวกแกเลยนะ ฉันให้แกไปคนเดียวนั่นแหละ เพื่อนฉัน แกไม่ใช่เพื่อนฉัน เออจำไว้ละกันน่ะ ฉันเป็นเปรตฉันจะมาหลอกพวกแกแน่ เฮ้อ คนนั่นแหละ ลำเอียงชะมัดเลย ฉันไม่แกล้งมันตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็แกล้งนานแล้วปะก็ไม่ได้แกล้งนานเลย เอ้ยก็ไม่ได้แกล้งนานแล้วนี่ ไปแล้ว กลับบ้าน โฮ้ย หงุดหงิดตะเลิดบ้านนี่ว่ากลับรถ เฮ้ย ปัง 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 ตู ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย นี่พวกแกคุยกันเพลินเลยนะเนี่ย ดึกละป้าเดี๋ยวฉันไปส่ง เฮ้ย ฉันจะนอนกับพวกแกอะ ฉันจะนอนกับแกได้ไหมเออ นั่นเด็ได้ไหม โอ้ได้ได้ได้ฉันมีห้องสำรองอยู่อะห้องรับแขก จะไป จะไปซื้ออะไรกินเหรอ ใช่ จะไปซื้ออะไรกินอะ ออกมาเร็วๆ มันมืดเห็นไหมเนี่ย อยู่ดีๆวันนี้มีหมอกเฉยเลยอะ นั่นเดมีหมอกเฉยเลย ปะปะปะ ฉันว่าจะไปหาซื้อมาม่ามากินด้วยอะมาม่า อืมงั้นก็งั้นก็ต้มเป็นหม้อใหญ่เลยไหมล่ะว่ายังไงก็ดีดิ เอ๊ะ แก ตรงนู้นอะเหมือนมีคนยืนอยู่ด้วยนะ หรอ ขับรถไปดูซิใครอะ แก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  นั่นมันตัวอะไรอะ คุ้นคุ้นปะ คุ้นคุ้น เหมือน อย่าบอกนะว่าเพื่อนเราทำไมเป็นสภาพอย่างนี้ได้อะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ น่ากลัวจัง นี่นี่ฮือพวกแก พวกแก เพื่อนทรยศ เออ นี่นี่แกเป็นไรอะทำไมตัวดำไปปีอย่างเงี้ย ฉัน ฉันตุยแย่แล้ว พวกแกไม่กลัวหรือยังไง เฮ้อ ไม่กลัว ตลกมากกว่า นี่เลยแก ลักษณะนี้เลย เป็ดตีเพื่อน นี่ไง มันเป็นเป็ด เป็ดที่ตีเพื่อนน่ะ ทุบทุบตีเพื่อน มันก็จะออกมาหน้าตาเออเออตลกตลกอย่างนี้หน่อยอ่ะ อ้าว เฮ้ย ตลกจัด <laughs> เป็ดอะไรเนี่ย หน้าตาตลกตลก ช่วยด้วยช่วยด้วย ฉันไม่อยากเป็นเป็ดพวกแกช่วยฉันด้วยนะ ช่วยอุทิศบุญส่วนกุศลให้ฉันหน่อยนะ แถมแกยังไม่น่ามาหัวเราะฉันอีก ระวังแกก็เป็นเหมือนฉันละกันน่ะดูฉันไม่เคยทุบตีใครนี่ ฮ่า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 เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย